ในประเทศไทยมีอาหารเสริมนับพันชนิด แต่เพราะอะไรมอสแดงที่ก่อนหน้านี้แทบไม่มีใครรู้จัก จึงกลายเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอันดับต้นๆ ที่อยู่ในใจผู้บริโภคได้ แต่คุณรู้หรือไม่ หัวใจสำคัญของความสำเร็จของ Red Moss ของเราคืออะไร ที่ทำให้เราได้เสียงตอบรับจากลูกค้าทั่วประเทศ
จุดเริ่มต้นคือเห็นคนไทยป่วยกันเยอะ ทางโรงพยาบาลก็สร้างเพิ่มขึ้นมาเยอะก็ยังไม่พอ เราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไงเราต้องช่วยคนป่วยคนไทย ก็ตัดสินใจนะครับค้นหา สินค้าที่มีคุณภาพจากทั่วโลก โชคดีที่เราไปเจอ Red Moss ที่มีคุณภาพสูง บำรุงสายตา บำรุงหลาย ๆ อย่าง เราก็เลยตัดสินใจนำเข้ามา ช่วงแรกก็ต้นทุนจะสูงมาก เราก็ไปคุยกับทางโรงงาน และก็ทำอย่างไรให้เขาลดต้นทุนได้ เขาก็บอกว่าถ้าสั่งน้อยต้นทุนจะสูงต้องสั่งเยอะใช้ volume เยอะ ก็เลยตัดสินใจนะครับเซ็นสัญญากับเขาต้นทุนก็ถูกลง หนุ่มโรงงานสาวโรงงานสาวออฟฟิศเนี่ยเขามีรายได้น้อยอยู่แล้ว เขาก็สามารถบริโภคได้บำรุงสุขภาพได้
ทำงานเป็นพนักงานประจำบริษัทแห่งหนึ่งนะครับทำงานหนักมากเป็นทั้งพนักงานขับรถแล้วก็เป็นพนักงานติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นกับการที่ทำงานหนักๆหลายสิ่งหลายอย่างแต่หลังจากที่ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ Red Moss ซึ่งมีผู้แนะนำมาแนะนำให้รู้จัก Red Moss ลองตัดสินใจซื้อทานหลังจากที่ได้ทานแล้วอาการทางสายตาที่ต้องขับรถมองเห็นพร่ามัว ขับรถแล้วปวดหลังปวดขาทำงานที่จะต้องขึ้นที่สูงยกของหนักๆทั้งภูมิแพ้ทั้งความดันหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในตัวเราเองหมดวันนี้เนี่ยนะครับผมเปลี่ยนชีวิตมามีสุขภาพที่ดีกับผลิตภัณฑ์ Red Moss ครับ วันนี้เลยตัดสินใจนะครับมาเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ Red Moss ผมมีโอกาสเดินทางไปที่บริษัท Starsunshine นะครับบริษัทนี้สอนตัวแทนจำหน่ายให้มีคุณธรรม คุณธรรมจากการที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องทานเองก่อนนะครับแล้วไปบอกสิ่งดีๆให้กับคนที่เราจะไปจำหน่ายผลิตภัณฑ์คนที่เลือกซื้อจะต้องซื้อแล้วนะครับได้ประโยชน์อย่างสูงสุดใช้แล้วเห็นผลและเราไม่โฆษณาเกินจริงครับเพราะว่าหลายคนที่ทานแล้วสุขภาพดีจริงโทรกลับมาขอบคุณตัวแทนจำหน่ายยอดสั่งซื้อซ้ำจากผลิตภัณฑ์ Red Moss นะครับ 100% นะครับจะมีคนกลับมาซื้อซ้ำเนี่ยประมาณ 8-90% ยอดขายดีมากวันนี้ผมเปลี่ยนชีวิตจากเป็นพนักงานประจำนะครับกลับมามีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็มีรายได้เยอะนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ประสบความสำเร็จสูงสุด
เป็นไมเกรนนะคะ เป็นมา 20 กว่าปีแล้วค่ะ รักษามาทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโรงพยาบาล จะกินยา จะฉีดยา จะสารพัดวิธี วันนี้สิ่งที่ค้นพบแล้วก็เจอสำหรับตัวเองนะคะ Red Moss ค่ะ 3 เดือนเท่านั้น จะเห็นผลว่าไมเกรนที่เป็นมา 20 กว่าปี ค่อยๆ ลดลง ลดลง ไม่ต้องมียาติดกระเป๋า ไม่ว่าวันนี้คุณจะหาเงินได้มากมายสักขนาดไหน แต่ถ้าสุขภาพไม่ดีแล้ว อะไรก็ไม่สามารถที่จะช่วยให้คุณมีความสุขได้
ก็มีปัญหาในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีผิวแห้งค่ะ ได้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์เลสมอนนะคะ ซึ่งคุณแม่เป็นคนแนะนำมาค่ะ ก็เริ่มรับประทานนะคะ ประมาณ 15 วันนะคะ เริ่มเห็นผลฝ้ากระจุดด่างดำเริ่มจางลงนะคะ ก็จากที่เคยทานสินค้ายี่ห้ออื่นนะคะ ใช้แล้วก็ยังไม่เห็นผลยังไม่ชัดเจน แต่พอมาทานเลสมอนนะคะ เห็นผลชัดเจนค่ะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์เขาดีมีมาตรฐานค่ะ แล้วก็ดูใส่ใจกับผู้บริโภคทุกท่านมาก เราชาวอิสลามก็ทานได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ มีส่วนผสมของ black seed หรือฮับบะตุสซาวดะซึ่งเป็นแพทย์แผนศาสดามูฮัมมัด มีเครื่องหมายตาฮาลาลรับรองค่ะ ภูมิแพ้ค่ะ เวลาเป็นเนี่ยจะคันจมูกคันตามากค่ะ ทานมาประมาณสัก 5 เดือนแล้วค่ะ ทานครั้งแรกเนี่ยเม็ดแรกเลยนะ น้ำมูกจะไหลทั้งคืนเลย แล้วก็เจ็บคอด้วยค่ะ แล้วเช้ามามันกลับแบบโล่งจมูกได้ผลดีมากเลยค่ะ
หมอนเองเนี่ยนะคะเป็นแม่ค้าขายกับข้าววันจันทร์ถึงวันศุกร์หมอนขายกับข้าววันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยหมอนขายผลไม้ด้วยการที่หมอนทำงานหนักตอนนั้นเนี่ยหมอนท้องแล้วก็แท้งลูกตอนแท้งลูกเนี่ยคุณหมอขูดมดลูกด้วยการบล็อกหลังนะคะและบล็อกหลังเนี่ยหมอนจะมีอาการชาข้างขวาไปข้างหนึ่งตอนนั้นเนี่ยหมอนได้รู้จักกับบริษัท Starsunshine เนี่ยด้วยสินค้าจากเป่าชูลู่และหยางกุ้ยเฟยนะคะหมอนทานแล้วดีขึ้นหมอนมั่นใจว่าบริษัท Starsunshine เนี่ยต้องผลิตสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆและต่อมาก็มีตัว Red Moss ต้องบอกว่าตัว Red Moss เนี่ยหมอนประทับใจมากๆเลยนะคะหมอนทานเองเห็นผลอาการชาข้างหนึ่งข้างขวาของหมอนหรือคุณแม่ที่เป็นโรคหัวใจนะคะคุณแม่นี่ต้องบอกเลยคุณแม่เนี่ย84และทาน Red Moss เป็นโรคหัวใจและดีขึ้นพอหมอนทานเห็นผลคุณแม่ทานเห็นผลหมอนได้ขยายองค์กรทุกจังหวัดของภาคใต้เนี่ยหมอนจะมีการออกสื่อทีวีนะคะและมีการประชุมสัมมนาแล้วก็มีการจัดบูธสิ่งที่เราได้รับจากตัว Red Moss คือเราได้องค์กรที่กว้างแล้วเราได้นำสิ่งที่ดีไปให้ผู้ที่ทานแล้วเนี่ยบริษัท Starsunshine ยังให้รายได้กับเรามากจริงๆนะคะ ต้องขอขอบคุณบริษัท Starsunshine ท่านประธานโกสิทธิ์และท่านรองรัชดาพรค่ะที่ให้ชีวิตของหมอนเปลี่ยนไปจากแม่ค้าขายกับข้าวนะคะมาเป็นนักธุรกิจเงินล้านและสิ่งที่ได้มากมายไม่ว่าบ้านรถสิ่งที่สำคัญที่สุดที่หมอนภาคภูมิใจมากที่สุดคือการแจกทุนเด็กกำพร้าและการไปทำอุมเราะห์ร่วมกันค่ะของมุสลิมค่ะ
ค่ะก็เพื่อนแนะนำนะคะ บริษัท Starsunshine บอกได้เลยว่าอยากรวย อดีตนะคะ เป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าค่ะลำบากมากเลยนะคะ ก็เลยเปิดใจให้ตัวเองลองมาทำดูค่ะนะเริ่มขายก่อนเพราะเราเป็นแม่ค้าเนาะเฮ้ยทีนี้ขายไปมีการตอบรับ มีการสั่งซื้อซ้ำก็แสดงว่าสินค้าเขาดี ราคาไม่แพงค่ะเอ้ย มันขายได้เนาะนะคะ ทีนี้ถ้าเราขายได้เนี่ยเราต้องสร้างทีม แต่เราก็สร้างไม่เป็นไง เพราะว่าเราเป็นแม่ค้า เขาก็สอนในการสร้างทีมค่ะ หลังจากสร้างทีมแล้วเนี่ยค่ะเราเริ่มเลยค่ะ จากคอมมิชชั่นนะคะหลักร้อยแล้วเป็นหลักพัน หลักพันหลักหมื่นหลักหมื่นเป็นหลักแสนหลักแสนแล้วเป็นหลักล้านเลย มีตัว Red Moss มาค่ะ ตัวนี้เองนี่มีปัญหาสุขภาพอยู่แล้วนะคะ เพราะนุ้ยตัดมดลูกตั้งแต่อายุ 30 คลอดลูกแล้วเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ ก็คือมดลูกไม่หดตัว เลือดมันท่วมปอดนุ้ยก็ต้องตัดมดลูก ชาไปส่วนหนึ่งเลยค่ะ เข้าไปรักษาหลาย ๆ ที่ก็ไม่หาย ลองเจี๊ยบอะค่ะ ให้ Red Moss มาทานกล่องหนึ่ง อาการที่นุ้ยเป็นอยู่หลาย ๆ โรคเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นท้องผูกนะคะไม่ว่าจะเป็นชาปลายมือไปเท้าแล้วก็สายตานี่ก็สั้นถึง 170 เฮ้ยดีขึ้นนะคะ สุดยอดเลย สุดยอดเลยค่ะ คือดีมากอ่ะ ยอดขายก็ดี คนทานก็มีการซื้อซ้ำแล้วเขาขายอ่ะ ที่สำคัญที่ดีใจที่สุดคือเขาทานแล้วเขาดีขึ้น โรคที่เขาเป็นอยู่คือเขาดีขึ้น ที่สำคัญคือสายตากับสมองนี่สุดยอดมากเลยนะนุ้ยอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยที่ชมอยู่ทางบ้านลองทานเลยนะคะ Red Moss นี่สุดยอดจริงๆ อยากให้ทุกคนน่ะลองหันออกมาเปิดใจนะคะกับธุรกิจ ลองขายดูก่อน ลองทำดูก่อน แล้วคุณจะได้เหมือนที่นุ้ยได้ บ้าน รถ ความสุข ได้การศึกษาให้ลูกก็ให้ลูกไปเรียนอินเตอร์ ก็เรียนที่ดีๆนะคะ ทุกวันนี้ก็คือมีความสุขมากค่ะ
หลังจากทาน Red Moss แล้วนะครับความดันที่เคยเป็นเนี่ยลดลงโรคหมอนรองกระดูกจากที่เคยปวดมากก็ลดลงกรดไหลย้อนจากที่ตีสองตีสามนะครับเคยลุกขึ้นมาอาเจียนเคยเข้าห้องน้ำก็ลดลงโรคเบาหวานที่เคยขึ้นก็อยู่ในค่าปกติครับถ้าอยากสุขภาพดีอย่างผมทาน Red Moss สิครับ
ลูกค้านำไปทานแล้วประทับใจ หลายๆท่านก็นำไปฝากญาติพี่น้อง บางท่านก็ตัดสินใจเป็นตัวแทนจำหน่ายเลย เพื่อจะนำไปจำหน่ายให้กับคนรอบข้าง และก็เพื่อนฝูงด้วยนะครับ ที่ลูกค้าเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของ Red Moss นะครับ เพราะว่าทางบริษัทมีความจริงใจในการคัดสรรวัตถุดิบเกรดดีที่สุดในโลกของตัวผลิตภัณฑ์ และก็นำมาขายในราคาที่ถูกชาวบ้านทุกคนสามารถซื้อไปรับประทานได้ครับ นี่คือความจริงใจของเราที่มีต่อผู้บริโภคทุกคนครับ Starsunshine รวยรวยรวยเฮ้